14 พฤษภากาพรรคอะไร
อันนี้มันเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทั้งในแง่ของสังคมเศรษฐกิจให้สามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้
ผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยครับพี่น้องครับ
300 นโยบายที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศไทยแล้วก็เปลี่ยนทิศทางการลงทุนของประเทศที่ไปลงทุนกับเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์แล้วเรามาลงทุนกับคนซะการเปลี่ยนแปลงจากการเมืองเดิมเป็นการเมืองดีปากท้องเดิมเป็นปากท้องดีอนาคตเดิมเป็นมีอนาคตอันนี้ก็คงจะเป็นการเปลี่ยนแปลง 2-3 อันที่มันอยู่ในร่มใหญ่ๆของวิธีคิดของเราที่ไม่ได้เน้นแก้ไขปัญหาเรื่องแค่ปากท้องอย่างเดียวแต่เอาให้ถึงต้นตอถึงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองด้วยถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจหน้าตาใหม่ด้วยรวมถึงการกระจายอำนาจในประเทศ300 นโยบายที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศไทยความเหลื่อมล้ำของที่ดินของทรัพย์สินซึ่งมันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางรายได้แล้วก็กลับมาเป็นความเหลื่อมล้ำของ การเข้าสู่อำนาจการเป็นสสการเข้าสู่งบประมาณแผ่นดินแล้วก็เป็นความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการเข้าถึงทรัพยากรอย่างการศึกษาอย่างสาธารณสุข สิ่งที่ผมพยายามอยากจะนำเสนอก็คือว่าความเหลื่อมล้ำมันไม่ได้มีมิติเดียว มันไม่ได้มีแค่ความเหลื่อมล้ำในเรื่องของรายได้ มันไม่ใช่แค่ความเหลื่อมล้ำในเรื่องของทรัพย์สิน มันยังมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทรัพยากร และความเหลื่อมล้ำในการเข้าสู่อำนาจ พอ4วงอันนี้มารวมกันเนี่ยมันเลยทำให้กลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยไปต่อข้างหน้าไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางการลงทุนของประเทศที่ไปลงทุนกับเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์ ไปลงทุนกับเสาไฟฟ้าหรือ ท้องถนนที่อาจจะซ้ำซ้อนกัน ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าคมนาคมไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญนะสำคัญแต่ว่าบางทีเราลงทุนซ้ำๆๆกันไปมากมายจนกระทั่งไม่มีรถวิ่งอะไรประมาณนั้น
ลงทุนกับคน
แล้วเรามาลงทุนกับคนซะ มาลงทุนกับคนซะเพื่อที่จะให้มันมีพลวัตกลับมาจากรัฐสวัสดิการ มันไม่ใช่แค่ประชานิยมที่ต้องไปกู้มาแล้วก็เอามาประชานิยมให้เขากลับมาเลือกปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทั้งในแง่ของสังคม ในแง่ของเศรษฐกิจให้สามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้และทำให้มีกำลังซื้อจากเศรษฐกิจฐานราก และทำให้คนวัยกลางคนอย่างทั้งผมแล้วก็คุณเนี่ยมีกำลังวังชาในการที่จะตามหาความฝันหรือจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรไปเพราะว่าสิ่งที่เราสะสมทุนของเรามาเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าพ่อแก่แม่เฒ่าจะอยู่ยังไงหรือลูกจะทำยังไงกับการศึกษาที่ยังไม่ฟรีจริงตรงนี้ที่มีต้นทุนอยู่รัฐก็จะช่วยดูแลตรงนี้ให้เพื่อที่จะให้เกิดพลวัตกลับมาเป็น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า entrepreneurial spirit หรือว่า spirit ในการที่จะเป็นผู้ประกอบการมากขึ้น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป มีกำลังวังชาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ ประชานิยมเนี่ยมีความหวังที่จะให้ประชาชนนิยมชมชอบ แล้วก็ไม่ได้มีการไปเปลี่ยนโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ อาจจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่ง อาจจะไม่ได้ อาจจะทำให้เกิดการเสพติด วิธีการ ลดแลกแจกแถมแบบนั้น นะครับ แล้วรัฐสวัสดิการเป็นสิทธิ ไม่มีการพิสูจน์ความจน มีความเป็นความทั่วหน้าเพื่อที่จะให้ไม่คนตกหล่นบัตรประชานิยมอาจจะมีการตกหล่นและต้องพิสูจน์ความจน ต้องประจานตัวเองว่าฉันจนจริงฉันถึงต้องมาขอบัตรแบบนี้ขอมาอะไรนี้นี่คือความแตกต่างครับ รัฐสวัสดิการนี่ก็คือใช้อยู่ประมาณถ้าเบี้ยคนชราอย่างเดียวก็ประมาณ 400,000 กว่าล้านนะครับถ้าเกิดเป็นเบี้ยเด็กเล็กก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าล้าน ถ้าเบี้ยเด็กเล็ก 30,000 กว่าล้านก็เท่ากับเรือดำน้ำ 2-3 ลำผมว่าอันนี้น่าจะจบเนาะไม่ต้องอธิบายมาก แต่ว่าไอ้ 400,000 กว่าล้านตรงนี้เนี่ยก็เป็นงบประมาณที่เยอะก็ต้องยอมรับ แล้วก็ต้อง ใช้เวลาในการตกผลึกว่าจะเอางบประมาณมาจากไหน ซึ่งพิธีกรก็ได้บอกแล้วว่าต้องรีดไขมันจากกองทัพ ตรงนี้ก็จะประมาณ 50,000 ล้านนะครับ แล้วก็ รีดไขมันจากงบประมาณที่ซ้ำซ้อนในหน่วยงานของการบริหารข้าราชการของงบกลางแผ่นดินก็อันนี้ก็ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ก็คงจะเป็นกำไรของรัฐวิสาหกิจที่มีอยู่นะครับ อันที่ 4 ก็คงจะต้องมีการเก็บภาษี มากขึ้นก็คือเป็นพวกภาษีที่ดินรวมแปลงเนาะเวลาเราเก็บภาษีที่ดินปุ๊บเขาก็จะไปซอย แล้วเขาก็จะไปปลูกกล้วยทำนู่นทำนี่บางทีกล้วยพวกนั้นก็ถูกเอามาส่งอยู่ในสภาบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องเก็บไอ้ collective tax สำหรับไอ้ที่ดินเนี่ยตรงนี้ให้มันมากขึ้น หวยบนดินก็ต้องเอาขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คำถามเมื่อกี้บอกว่าจะเรียกงบกองทัพกับกรมนเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้น เมื่อกี้ผมซอยให้เห็นอีกประมาณ 4-5 ที่มาของเงินเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะลงทุนกับมนุษย์ได้
เรื่องฝุ่น คือมันแก้ไม่ได้สักทีอะ คนไทยก็แย่แย่ลงเยอะ
พรรคก้าวไกลสกของเราครับผลักดันนะครับให้เกิดรถเมล์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพที่วิ่งเรื่อยๆนะครับที่ดีต่อการคมนาคมขนส่ง ถ้าแทนที่เราจะต้องใช้รถหรือว่าใช้มอเตอร์ไซค์ของเรา ถ้ามีการขนส่งคมนาคมที่ราคาไม่แพงสะดวกสบาย ก็จะทำให้รถติดน้อยลง และในขณะเดียวกันเมื่อเราเปลี่ยนมันเป็นรถเมล์ไฟฟ้าแล้วนะครับไอ้ปัญหาที่มันมาจากเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วย ก็จะแก้ได้ทั้งปัญหา PM 2.5 ในเมือง แล้วก็แก้ปัญหารถติดในเมืองได้ครับ
เรื่องการเข้าโรงพยาบาลค่ะอยากให้แบบว่า อยากให้คนพิการสามารถเลือกเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลือกที่เดียวเพราะว่ามันมีคนที่แบบ ไม่มีรถบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบเดินทางลำบากก็อยากให้แบบเข้าโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ให้สะดวกได้
ครับก็ด้วยความเข้าใจแล้วก็เห็นใจผู้พิการนะครับที่ไม่สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้แล้วก็ทำให้การเดินทางที่ลำบากตรงนี้พรรคก้าวไกลมีนโยบาย2นโยบายครับอันที่1ก็คือลดความเหลื่อมล้ำของโรงพยาบาลนะครับให้มีผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของผู้พิการโดยเฉพาะให้เกิดมากขึ้นในหลายๆโรงพยาบาลทั่วประเทศแต่ในขณะเดียวกันเราผลักเรื่องนี้ลงไปแล้วก็ต้องดึงเข้ามานะครับสิ่งที่จะดึงเข้ามาก็คือว่าค่ารถเดินทางในการมารักษาพยาบาลเนี่ยรัฐบาลจะมีส่วนช่วยออกให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะลดภาระในการที่จะเดินทางไกลถ้าทั้งดึงทั้งดันแบบนี้ผมก็เชื่อว่าผู้พิการนะครับที่จะมีสสคนพิการของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปพูดในสภาด้วยกับเกี่ยวกับ2เรื่องนี้นะครับก็จะทำให้หนักเป็นเบาได้ครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ
พอจะมีเงินสนับสนุนในการแบบเรียนไหมคะแบบพวกค่าเทอมค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนะคะ
เรามีนโยบายนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีวะเนี่ยเราอยากจะให้เกิดการเรียนฟรีขึ้นจริงนะครับถ้าในเรื่องของการศึกษาทั่วไปเนี่ยเรามีคูปองชื่อว่าคูปอง เปิดโลกนะครับ 2,000 บาทต่อปีในการที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปเรียนรู้นอกจากที่มีอยู่ในห้องเรียนได้นะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟก็มีนโยบายครับในการที่จะลดค่าไฟลง70 สตางค์นะครับจากการต่อสู้กับนายทุนเรื่องเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าที่ไม่เป็นธรรมจาก การที่เรามีสัญญามัดมือชกไว้ทำให้ถึงแม้ว่าโรงงานจะไม่เดินเราก็ต้องไปจ่ายแล้วก็มาอยู่ในค่า FT ของเรานะครับแล้วหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ค่าแรงขั้นต่ำก็ดีนะครับหรือว่าเงินเฟ้อก็ดีเนี่ยก็จะมีเรื่องของรัฐสวัสดิการเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยครับ ตอนที่ยังเป็นอดีตอนาคตใหม่หลักการเป้าหมายยังเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าบุคลิกของคุณธนาธรบุคลิกของคุณปิยบุตรกับบุคลิกของผมมันไม่เหมือนกันก็คนละคนกัน <laughs> จะให้เหมือนกันได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเราสุดโต่งมากขึ้นหรือสุดโต่งน้อยลงแต่ผมก็คิดว่ามันเหมาะ มากขึ้นหรือน้อยลงมันไม่ใช่เป็นประเด็นเนาะประเด็นคืออะไรที่มันเหมาะกับบริบทการเมืองไทยเศรษฐกิจไทยการเมืองโลกกับเศรษฐกิจโลกณปัจจุบันเพราะเราต้องยอมรับว่าปี62กับปี66นี่ต่างกันเส้นเชิงโควิดมาอยู่ตรงกลางก็ดีสงครามรัสเซียยูเครนมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะมันทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปใน4 ปีนั้นเหมือนกัน มันผ่านเวลามาขนาดนี้ความก้าวหน้าทางความคิดของ คนที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแคนดิเดตนายกเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นมากเรื่อยพูดง่ายๆก็คือปีถ้าเราสัมภาษณ์กันเรื่องนี้ ในปี62เนี่ยเขาว่า112คงไม่ได้ขึ้นมาในการ สัมภาษณ์ของเราเนี่ยคุณคิดอย่างผมไหม <laughs> แต่พอมาเป็นตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ได้ผ่านมาสมควรก็ยอมรับว่าต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะอย่างประณีตจริงๆนะครับเพื่อให้ความมั่นคงในทุกสถาบันของประเทศไทยเนี่ยเป็นไปได้ในอนาคตก็คือยอมรับว่าต้องมีการพูดคุยไม่ใช่ผลักไสออกไป พร้อมที่จะแข่งขัน แล้วก็พร้อมที่จะขยายบ่อ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกันหลังจากที่ผลเลือกตั้งเกิดขึ้นแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าพอมันแข่งขันแล้วมันมีการแข่งขันกันทางนโยบายทำให้พี่น้องประชาชนสนใจในการเลือกตั้งมากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าตกลงจะเสียเวลาไปเลือกตั้งดีไหมหรือว่าไปเลือกตั้งเพื่อให้มันคุ้มค่ากับเวลาของเราเมื่อเขาสนใจในการเมืองมากขึ้นเนี่ยบ่อปลามันจะขยายมากขึ้นคนจะสนใจมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อไม่มีการแข่งขันอะไรบ่อมันก็จะเล็ก อย่างเช่นพูดง่ายๆก็คือ100คนมาเลือกตั้งกี่คน ถ้าเป็นปกติเนี่ย100คนมาเลือกตั้งสัก72คนนะมีอีก20กว่าคนที่ไม่ได้มาเลือกตั้งเป็น10ล้านคนเลยนะที่ไม่ได้มาเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดการเมืองมัน มีความหวัง การเมืองมันน่าสนใจ การเมืองมันมีการแข่งขันในเรื่องของนโยบายในเรื่องของคนที่จะมาเป็นตัวแทนสส มันอาจจะจาก100คนมาเลือกตั้งกัน80คนก็ได้นะ การแข่งขันแบบนี้มันไม่ใช่มวยระหว่าง1ต่อ1แล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันต้องมีคนแพ้คนชนะอยู่ตลอดเวลามันมีแคนดิเดตอีกเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็มัน เวลาวัดเนี่ยมันก็ไม่ได้วัดกันปอนต่อปอน มันวัดที่ ความเหมาะ ของแต่ละสถานการณ์ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เพื่อพี่น้องประชาชนการเปลี่ยนแปลงจากการเมืองเดิมเป็นการเมืองดีปากท้องเดิมเป็นปากท้องดีอนาคตเดิมเป็นมีอนาคตซึ่งจะปักธงให้มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ได้ก็ยกตัวอย่างอะ เผด็จการจำแลงต้องกลายเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ ปากท้องจากเรื่องของ ที่ดินที่คุณถามของนายทุนขุนศึกษาดีนากลายเป็นที่ดินของประชาชน มีอนาคตการศึกษาแบบไหนที่เปลี่ยนจากเรียนมาก ได้น้อยอยู่ ให้เปลี่ยนเป็นเรียนเน้น แล้วก็ได้มาก อันนี้ก็คงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสองสามอันที่มันอยู่ในร่มใหญ่ๆของวิธีคิดของเราที่ไม่ได้เน้นแก้ไขปัญหาเรื่องแค่ปากท้องอย่างเดียวแต่เอาให้ถึงต้นตอถึงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองด้วยถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจหน้าตาใหม่ด้วยรวมถึงอนาคตของประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจในประเทศ